สวัสดีครับ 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 วันนี้ผมก็มีพระเครื่องนะครับ พระเครื่องหลวงปู่มหาศิลานะครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมานำเสนอนะครับ พระเครื่องของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทมานำเสนอนะครับ เป็นพระเครื่องรุ่น นี้ครับรุ่นนี้ พระผงไข่นะครับ ชนะจน
แม่เก่าหนูอะไม่เปื้อนเหงื่อเลย
พระผงไข่เฮงชนะจน ยิ้มรับทรัพย์แจกทานนะครับ เป็นรุ่นนี้นะครับ
แม่รุ่นเก่าหนู
เป็นรุ่นนี้นะครับ เมื่อคืนไปซื้อมาครับ จะสร้างที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ปี 2564ครับ จะสร้างที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดปี 2564ครับนี่ครับ มีทั้งลุ้นเนื้อและก็ไม่ลุ้นเนื้อนะครับ มีแกะซีลแล้วอย่างนี้คือผมแกะซีลมาแล้วนะครับ ถ้าแบบลุ้นเนื้อจะแบบนี้ครับ เอาไปลุ้นเราเองนะครับ เพราะว่า ในแต่ละรุ่นเนี่ยก็มีความหมายครับ ในแต่ละรุ่นมีความหมายครับ เพราะว่าอาจจะได้เนื้อพิเศษแบบลักษณะแบบนี้นะครับ อาจจะได้เนื้อพิเศษพิเศษนะครับ แบบนี้นะครับ ที่ว่าหายากครับ เนื้อพิเศษพิเศษของท่านนะครับ ที่ว่าหายากครับ เป็นแบบลุ้นเนื้อนะครับ ผมแบ่งปันและไม่แพงนะครับลุ้นละไม่แพงนะครับคือไปได้ของมาไม่แพงก็คือจะแบ่งแบบไม่แพงนะครับ อย่างแบบไม่แพงครับ นี่ครับ ไปพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ รุ่นชนะดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับ ดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์ จะไปแบบกล่องแบบนี้นะครับ อันนี้ผมแกะ อันนี้ส่วนนี้ ผมแกะลุ้นมาแล้วก็จะให้ดูเนื้อ บางองค์ก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ติดจีวรของหลวงปู่นะครับ จะมีจีวรของหลวงปู่ติดด้วยนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าพิเศษอีกอย่างนะครับ พิเศษอีกแบบครับ นี่ครับ แต่ทุกองค์จะมีหมายเลขกำกับนะครับ นี่ครับ ทุกองค์จะมีหมายเลขกำกับนะครับ หมายเลขกำกับของทุกองค์เลยครับนี่ครับ701อันนี้ ติดเกศาด้วย อันนี้สีฟ้าๆเลย ติดเกศาครับอันนี้ ติดเกศาหลายเส้นสองเส้น อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขอะไรเอ่ย
แม่ หนูไม่เอา
5
ไม่
5อะไร
อ้าวแม่กรอกได้นี่แม่กรอก
598นี่ก็เป็นเลข598ก็เลขสวยครับ598ผมได้มาหลายองค์อยู่นะครับชุดนี้ผมได้มาหลายองค์ประมาณ50-60 องค์นะครับ ก็จะแบ่งปันราคาไม่แพงครับ เอาองค์ละ 1,350 ครับ องค์ละ 1,350 เป็นรุ่นพี่ลุ้นเนื้อได้เลยครับ องค์ละ 1,300 บาท ครับ 1,350 โทษที 1,350 บาทครับ ต่อหนึ่งลุ้นนะครับ จะเอาแบบลุ้นแล้วก็ได้ครับ หรือไม่ต้องลุ้นก็ได้ครับ แล้วแต่พี่นะครับ แต่ประกันพระแท้ตลอดชีพครับ รับประกันพระแท้ตลอดชีพ รับประกันพระแท้เช่นเคย และดวงดีไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ นี่แบบนี้ก็สีนี้ก็สวย ติดจีวร นะครับติดจีวร น่าจะติดเกศาด้วยครับ ติดจีวร คือสวยทุกอันนะครับสรุปคือสวยทุกอันนะครับ แล้วแต่ว่าพี่จะไปลุ้นและได้เลขแบบไหนครับ ถ้าเกิดได้ top ผมยินดีรับซื้อนะครับผมรับซื้อนะครับถ้าเกิดได้สีดำ แบบนี้นะครับเปิดมาลุ้นเจอสีดำแบบนี้นะครับ ไปเปิดมาลุ้นเจอสีดำแบบนี้ครับผมรับซื้อ 15,000 บาทนะครับ เปิดมาลุ้นเจอสีดำแบบนี้ครับรับซื้อ 15,000 บาทนะครับแบบนี้ครับ กระสุน7ดอกนะครับรับซื้อ 15,000 บาทนะครับ คือรับซื้อ 15,000 บาทนะครับ นะครับ 15,000 บาทนะครับถ้าเปิดเจอรุ่นนี้นะครับ กระสุน7ดอกรับซื้อ 15,000 บาทนะครับ ที่เอาลุ้นเนื้อกันนะครับเอาลุ้นเนื้อกันนะครับ ครับก็เป็นอีกรุ่นที่น่าสะสมนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสมนะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสะสม พระผงดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์ปี 2564นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะครับ ลุ้นเนื้อแบบลุ้นเนื้อนะครับแบบลุ้นเนื้อต้องย้ำว่าแบบลุ้นเนื้อครับหนึ่งองค์ก็จะมีกล่องไปแบบนี้นะครับ ไปแบบนี้ครับ ถ้าอย่างนี้คือแกะกล่องแล้วนะครับแกะลุ้นแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแบบนี้ก็คือไปลุ้นเนื้อลุ้นเอาเองที่บ้านนะครับนี่ครับ ลุ้นเอาเองที่บ้านนะครับก็ มีอยู่60ลุ้นนะครับผมมีอยู่50ลุ้น50ลุ้นนะครับ50ลุ้นนะครับพี่ๆท่านใดสนใจก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ 082 078 6720 นะครับ 082 078 6720 นะครับ พระผงดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับพระผงดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์ปี 2564นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับจัดสร้างวัดโพธิ์ศรีสะอาด จัดสร้างที่วัดชัดเจนนะครับจัดสร้างที่วัดชัดเจนนะครับและพระทุกองค์มีหมายเลข number แบบนี้ทุกองค์นะครับ พระทุกองค์จะมีหมายเลขกำกับ number แบบนี้ทุกองค์นะครับแล้วก็ผมก็ประกันพระแท้ให้ตลอดชีพนะครับ รับประกันพระแท้ให้ตลอดชีพครับดูแลให้นะครับ ประกันพระแท้ก็ให้ตลอดชีพครับ ชุดเนี้ยที่ไปเช่ามาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งชุดครับที่จาก ผู้ติดตาม จาก YouTube อะครับ ทักมาว่าผมมีพระจะปล่อยนะครับอย่างที่เคยพูดไว้นะครับว่ารับเช่ารับบูชาพระเครื่องทุกชนิดนะครับที่สากลที่นิยมครับที่นิยมเล่นหาหรือหลวงปู่มหาศิลานะครับ แล้วพี่ท่านนี้เขาก็ทักมานะครับว่าผมมีอยู่นี่ครับผมก็ไปขอแบ่งมาครับ ผมมีอยู่ลังหนึ่งก็โทรกลับไปขอแบ่งเข้ามาได้มา50องค์เลยนะครับ ใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับใครมีแบบนี้ก็ยินดีรับเช่านะครับ ยินดีรับเช่านะครับ ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับพระชุดนี้ก็น่าสะสมครับถือว่าราคาไม่ไกลนะครับราคาไม่แรงนะครับ ราคาไม่แรงราคาน่าสะสมครับเพราะว่าอนาคตจะแรงกว่านี้แน่นอนครับ 1,350 บาทครับ 1,310 บาทจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับ 1,350 บาทจัดส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่ครับพระทุกองค์มีหมายเลข number แบบนี้ทุกองค์ชัดเจนนะครับนี่ครับ พระทุกองค์มีหมายเลข number แบบนี้ชัดเจนนะครับ 1,350 บาทครับเอาไปลุ้นเนื้อครับลุ้นเนื้อครับใครโชคดีผมรับซื้อนะครับ ใครโชคดีแบบนี้นะครับเนื้อนี้รับซื้อ 15,000 บาททันทีครับ รับซื้อ 15,000 บาททันทีนะครับรับซื้อนะครับรับซื้อนะครับนี่ครับ7 ดอกครับ 1,350 ครับราคาเยาวชนราคาเบาๆนะครับแบ่งปันนะครับนี่ครับ กล่องแบบที่ยังไม่ได้เปิดครับ ใครอยากได้ลุ้นไปลุ้นเนื้อเองก็เอาไปลุ้นเลยได้เลยนะครับมี50ลุ้นนะครับ และที่แกะแล้วมีมันสัก10องค์ครับผมก็จะเก็บไว้เองครับ 1,350 บาทครับสนใจ082นะครับ078ครับนี่ครับเบอร์โทรสนใจนะครับ082 078 6720นะครับ ID LINE ก็เช่นเดียวกันนะครับ082 078 6720นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับพระผง เขาเรียกว่าพระผงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับพระผงดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์ ใช่ พระผงดวงเฮงชนะจนยิ้มรับทรัพย์นะครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าสะสมครับจัดสร้างปี 2564นะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทวัดโพธิ์ศรีสะอาดครับออกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดชัดเจนนะครับออกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาดแบบชัดเจนนะครับ ออกที่วัดโพธิ์ศรีสะอาด สนใจนะครับ 082 078 6720นะครับ ID LINE ก็ 082 078 6720นะครับคลิปนี้ขอลาก่อนครับสวัสดีครับ